ไปยังข้างหลังเดียว
เราทำเห็ด
ใหม่
สวรรค์สามรสมีรสอะไรบ้าง
ต้มยำนี่
เห็ดสวรรค์เรามีรส
ไม่กินยัง
สามรสอะ
รสอะไรบ้างคะ
จะแบบ
ได้ไง
ออกเผ็ดๆหวานๆนิดนึง
เผ็ดหนึ่งหวานหนึ่ง
เค็มนำ
เค็มโอเคสามรสเผ็ดหวานเค็ม นี่นะคะเป็นผลแรกของคริสตจักรบ้านสวนเอเดน โอเคเราเริ่มมีเห็ดแล้วก็เริ่มได้เงินแล้วเริ่มได้ถวาย10รสถวายผลแรกแล้ว แล้วก็พระเจ้ากำลังเจิม
เรียบร้อย
ธุรกิจ อาหารแปรรูปจากสวนเอเดนซึ่งออร์แกนิก 100% ไม่มีสารกันบูดเลย นะคะช่วงนี้เดี๋ยวคุณขอชิมก่อนเลยร้อนๆมากเลย เนี่ยสีสวยพอดีเลยถ้าเราใช้ไฟแรงเกินมันจะไหม้จะขมแต่เนี่ยพอดีค่ะนี่เป็นแค่กระทะที่สอง
สวย
อร่อยอร่อยอร่อยแบบอร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์เลย
แต่มันไม่เหมือนเมื่อเช้านะ
พี่แอน
จ๋า
อร่อยเวอร์เลย ใส่เผ็ดนำหน่อยนึงอร่อยแซ่บ
ใช่ไหม
อร่อยจริง
ใส่แล้วเผ็ดเลยนะ
อร่อยแล้วอ้าวยังไม่เข้าปาก
ๆ ไม่เหลือ อร่อยจริงๆ เมื่อเช้ามันออกขมแต่ว่าเราใช้ไฟแรง
พี่แอนบอกอร่อยแล้วยังไม่เข้าปาก
อันนี้คือเราพัฒนาสูตรขึ้นมา
ไปเลยค่ะ
เราควบคุม
ไม่ก็คือว่า เมื่อเช้ามันความร้อนมันไหม้ไงจริงๆอ่ะรสชาติมัน
ความร้อน ใช่ ถูกต้องเลย
จริงๆรสชาติเมื่อเช้าโอเค
แต่นี่เผ็ดนำก็อร่อยดีนะ
อันนี้จะอ่อนกว่ารสชาติอันแรก
ไม่
ไม่อันนั้นมันจะ
อันแรกจะ
มันเค็ม
ขม
ความหวานมันได้
อ๋อ
เนี่ยแล้วว่า
ลดลงเหรอ
ถ้าเค็มมากเนี่ยมันจะขม
ลงหวานลงเหรอ อันนี้อุ้ย
รสหวานลง
รสชาตินั้นเลย
อร่อยกินได้
รสชาตินั้นเลย
ออร์แกนิก
กินกับข้าวเหนียวอ่ะ
แต่
ผัก
อันนี้
งา
ไม่
ถ้ากินกับข้าวเหนียวไม่ได้มันกินเล่นได้
น้ำมันกินได้ น้องลียากินได้คนอดอาหารฉันกินได้คนที่ไม่กินเนื้อสัตว์กินได้
แต่เนี่ยกินได้
กินได้
ขอบคุณพระเจ้า
เพราะว่าหนูไม่ได้ใส่น้ำปลา
ก็ทำให้น้องนี่แหละ
ผลแรกของเรา
ให้น้องเด็กกินได้
ไม่อันนี้คือหนูลอง
พระเจ้าเจิมแม่ครัวพระเจ้าเจิมแม่ครัวพระเจ้าเจิม พระเจ้าเจิม
เอารสชาตินี้ก่อน
เดี๋ยวเราจะทำขาย
ได้ เดี๋ยวจะทำ
ออนไลน์สามารถสั่งได้นะคะเราทำขายออนไลน์ขอบคุณทุก
อันนี้อ่อนแล้วก็เอาเข้มนะ
เอาสองเส้น
คนที่รับชม มาชิมกันนะคะที่บ้านสวนเอเดนค่ะ
สั่งได้นะคะ
สั่งได้นะคะเริ่มจะขายแล้วเรามีผลแรกแล้วเราจะขายแล้ว เห็ดเริ่มออกดอกเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ขาย เห็ดสวรรค์สามรสโอเคเลยคือเห็ดสวรรค์
เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
เห็ดเปรี้ยวหวานเค็ม สามรสขอบคุณพระเจ้าอาเมน ไหนละเผ็ดหรอก เห็ดเผ็ด เค็มหวานไม่มีเปรี้ยว เอาเปรี้ยวมาสี่รสเดี๋ยวมีอีกสูตรหนึ่ง
ไม่เอา
ไม่เอา
เอาหวานแหละ
เปรี้ยว
มีอีกสูตรหนึ่งใส่น้ำมะขามด้วยเป็นเห็ดสี่รส
น้ำมะขามก็อร่อยนะ
เราจะทำหลายๆสูตร
ใช่
เราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้มันสูตรแรกอยู่เลย สูตรแรกคือเห็ดสวรรค์สามรสนี่สูตรแรกเดี๋ยวอาจจะมีสูตรต่อไปโปรดติดตามนะคะจะมีสูตรต่อไปนะคะ
ลอง